ทำอะไรเล็กหญิง
หั่นมันเปลือกมะนาวค่ะ
จุกเสียดมากเลยทำอะไร
อ้าวอย่างนี้ต้องสูตรนี้เลยนะคะ
จุกท้องแน่นท้องเนี่ยกินเยอะไปหน่อย
ค่ะ สูตรนี้คือใช้เปลือกมะนาวนะคะ
เปลือกมะนาวอย่างเดียวเลย
ค่ะเปลือกมะนาวอย่างเดียวเลยเราหั่นบางๆนะคะ หั่นบางๆเลย
ลูกเขายังไม่ใช้ได้อีกแต่ต้องเป็นมะนาวที่ปลอดสารพิษหน่อยนะฮะจะปลอดภัย
ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็นำไปใส่ในน้ำร้อนนะคะ
นำร้อน
เท้น้ำร้อนลงไป
ปิดฝาก่อนเนาะ
ปิดฝาก่อน
ให้ตัวยาของเปลือกมะนาวเนี่ยเขาออกมาเต็มที่ อันนี้จะเป็นสูตรที่ช่วยขับลมจุกเสียดแน่นนะฮะท้องอืดท้องเฟ้อ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเนี่ยไหนลอง
ดูสิคะ
ชื่นใจมันมีกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยของมะนาว
ค่ะ ค่ะเพื่อนๆลองไปทำดื่มกันดูนะคะสำหรับ จุกท้องแน่นท้องนะคะ
โล่ง ท้องอืดท้องเฟ้อ
ใช้เปลือก